มาต่อกันในครั้งที่2ครั้งนี้มาทำภารกิจผนึกหม้อแบบด่านสุ่มผู้เล่นผนึกหม้อหมอผีให้ครบและนำไปวางไว้บนพรมพิธีแต่รูปแบบของด่านจะถูกเปลี่ยนไปทุกครั้งเพิ่มความยากให้กับตัวเรา เริ่มจาก เดินหาของก่อนตรงนี้ไม่มีอะไรไปเดี๋ยวไปห้องต่อไปเลย เป็นโต๊ะเรียน แล้วก็มีเสียงวังเวงนิดนึงเนี่ยมีข้างหน้าเฮ้ยตาม อุ้ยติด นี่ตามไม่ทันหรอกสุ่มได้ยันตรา เอ้าเฮ้ย ตามทันได้ไงไม่คิดว่ามันจะมีทางออกตรงนี้ เราต้องหาผ้ายัน อันนี้ผ้ายันผนึก เก็บได้แล้ว ได้1หม้อแล้ว ตัว quest เราคือให้ทำอะไรนะวางหม้อ2หม้อโอเค ไม่มีใช่ไหมหม้อแรกได้แล้วแล้วหม้อที่2ทางจะเปลี่ยนไปเรื่อยนี่ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนทุกตาทุกครั้งที่เราออกจากห้องหรือว่าอ๋อยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนหรือว่า โอ๊ยเหี้ยตกใจ ตกใจอุ้ยเจอหม้อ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  ล่อก่อนล่อก่อน ล่อมาทางนี้เอ็น เอ้ยข้ามข้ามข้ามโอ้โหโอ้โหเจอหม้อแล้วผ้ายันอยู่ไหนอะ ผ้า F เลยนี่หยุดหยุดโอ้โห มาแอบดักหน้างี้ใครก็ตกใจเป็นใครใครก็ตกใจ ผ้ายันตรงนี้มี2แผ่นเหรอ อ้าวทำไมกดไม่ได้อะหยิบไม่ได้ เดี๋ยวลองรีเกมดูก่อน ว่าทำไมหยิบไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ ด่านเปลี่ยนไปนะ มีแค่ตรงเดียวที่เปิดได้ แต่คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ไม่ใช่ผ้ายันแต่เป็นผี ที่ไหนจ๊ะอุ้ยมีกล่องจุ่ม ครั้งนี้มี2กล่อง นี่ไง เจอตัว เจอแล้วผ้ายัน อยู่ด้านซ้าย เอ้าทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ นึกว่าตู้ผลักได้ผลักไม่ได้ เกือบโดนตีฟรีแล้ว เดี๋ยวขอเดินอ้อมนิดนึง ขอเดินอ้อมนิดนึงมาเอาตรงนี้ อุ๊ยมันกลับมาว่ะ ดึง มาสิมาสิ แหวนแหวนเอาติดอะไรแหวนมาสิมาสิ จะเดินกลับมาปะเนี่ย งาน วิวมาทางสีมาทางนี้จ้ามาทางนี้ทางนี้ ตรงนี้ตู้นี่ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเศร้าอ่ะ เฮ้ยมีผ้ายันอีกผืนนึงนี่ไงได้2ผืนแล้ว ตามหาหม้ออ๋อนี่ไงหม้อ ชิวนะหม้อใบแรกเสร็จแล้วได้แล้ว อาจจะต้องใช้ ยันตราเพื่อหยุด ส้มหยุดอย่างเงี้ยหยุดผี นี่เดินมาก่อน มานี่ เห็นนี่หยุดซ้าหยุด แล้วก็รีบ ได้ยัง โอเคเสร็จทันเวลาพอดี คิดว่าผีจะกลับทางเดิม แต่ทำไมมันยังมีเสียงแบบ โอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ใกล้ๆก็ทำไมมันยังมีเสียงอยู่ อย่า ทำตรงนี้มา ซ้ายขวาบนซ้ายตืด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 อุ้ยผิด อุ้ยไปก่อนไปก่อนผีมาผีมาผีมา ผีมาผีมา ผีมาผีมาผีมาอุ้ยมันตามอุ้ยมันตามมันตามตามแบบไม่หยุดไม่หยุด มีให้แอบไหมมีให้แอบไหมมีตู้แอบไหมไม่มีตู้แอบ เดี๋ยวขออยู่มุมนี้ก่อนถ้ามันมาก็จะจุกเราจะจุกได้สองทางไง จนกว่ากรอบสีเหลืองจะหาย ถ้ากรอบสีเหลืองหายคือ ไม่มาแล้ว มาปะ มาปะ มาไหม เสียงเหมือนยังอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ นี่ไงอยู่ตรงนี้ไม่ยอมมา นี่แล้วก็มาทางนี้จุกออกมา ฉีกมา มาห้องนี้ ล่อมาล่อมาล่อมาห้องนี้เก็บ stamina เก็บสติไว้ก่อน นี่มา นี่ หมด โอเคแล้วเราก็ไปแอบมุมเดิม คิดว่าไม่มีละไม่มาแล้วแหละมาไม่ถึง เห็นปะ แต่มีไอ้ เอ้ย ตายปะเนี่ยโอ้โห จุกจุกจุกมาสิอุ้ยสติสติหลุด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 นี่สติหลุดสติหลุดอุ้ยมาไหม กะไอ้มันหลอกมันหลอกกันนี่หว่า หมดสติหมดสติเอ้ยโอ้โห สติหมดสติหมดสติหมดจุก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 มาทางไหนมาทางไหนจะไปทางไหน ตั้งตรง ไปข้างล่างขึ้นบนมาสิมา ขึ้นบนอันนี้คือแอบไม่ได้เหรอ แย่จัง หาทางที่จะควบคุมอยู่เนี่ย เค มีเสียงนะมีเสียงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรีบทำพิธีให้เสร็จ
ข้าขอมนต์คาถาท่องมนตราดวงวิญญา ที่แสงทอง
เฮ้ยมา ไอ้เหี้ยใกล้เกินไปใกล้เกินไปอู้ แต่ไม่มีอะไรให้สุ่มเลยเหรอยากมากด่านเนี้ยยากเกิน แล้วผีอยู่ไหนวะผีอยู่ที่เดิม ผีอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน โอ้ยอย่างน้อยก็เอาผีก็ออกจากตรงนี้ได้ปะคือได้ยินเสียงอยู่นะได้ยินเสียงอยู่ข้างล่าง
โตนะโมสังโฆ
ขึ้นขึ้นขึ้นขวาขวาขึ้นขึ้นขึ้นซ้าย
ที่สุขัง วาจาที่แสงนี้อันก็ยันตราคาถาข้าขอท่านหนักไหลออกสู่ภพที่ดีกว่า อันนั้นอยากกลับมา ข้านี้นิรันดร์เทิน สาธุ
อุ้ยผ่านแล้วดีใจดีใจดีใจมาต่อด่านต่อไป ตอนนี้จะเป็นด่านไหน แบบสุ่มเหมือนเดิมปะ คิดว่าสุ่มเหมือนเดิม ทางเข้า มีแค่ทางเดียว คือทางนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรเหมือนเป็นห้องศิลปะนะ เพราะเห็นว่ามันมีพวกแบบ อะไรอย่างเงี้ยเยอะเยอะเหลือเกินโอ้โหเลือดเลือดเลือด เอ้าเมาส์มาจากไหน มีเสียงมีเสียงนั่นไงเห็นไหมเห็นจริงๆด้วย อย่าหาผ้ายันก่อน เจอหม้อแล้วครบ2ใบ หาผ้ายันก่อนผ้ายันนี่ใบที่1ผ้ายันใบที่2คิดว่ามีตัวเดียวนะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่องสุ่มกัน ไป กล่องสุ่ม ได้น้ำมนต์ น่าจะจุกเยอะ อยู่ตรงนี้ เสียงไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยอะ โอเคเดี๋ยวลงล่างกันต่อ ตรงนี้ คิดว่าด่านนี้ค่อนข้างกว้างอยู่เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างนี่ไง แงนก็มาดิครับ แต่ stamina หมดไวมาก ค่าสติหมดไวมาก หรือว่าเป็นคนไม่ค่อยมีสติหรือเปล่า เป็นคนไม่ค่อยมีสติ แล้วตรงนี้มีกล่องสุ่มเดี๋ยวขอ อันนี้ก่อน ขอผนึกผีลงในโถไป ได้น้ำมนต์มาอีกแล้ว ต้องโดนแล้วแหละเอาจริง อันนี้คืออะไรอะผ้ายันอีกแล้วเหรอ เก็บไว้ก่อน โอ้มันเอา3นี่ว่า ต้องการ3ก็คือผีเฝ้าตรงนั้นเลยอะ มีอีกตัวหนึ่งตรงนี้ปะเหมือนเราล่อมาตรงเนี้ย วางก่อน แล้วก็อันสุดท้าย เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะมันยังมีเสียงอยู่เลย เดินอย่าเดินเลาะๆไป สุ่มได้ยันตราโอเคได้ยันตรา แล้วก็ เหมือนอยากให้โดนน่ะ เอาจริง แล้วหม้ออีกอันนึงอยู่ไหนอะ หาหม้ออีกใบหนึ่งก่อน เห็นว่ามันมีเสียงตลอดเวลาเลยมันมีเสียงแบบดนตุ้งดนตรี เหมือนว่าเราจะโดนแล้วแหละ แต่เราหาหม้อไม่เจอว่ะหม้อใบสุดท้าย เอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยมันจุกโอ้โหมันจุก มันรู้งานนะมันรู้งานแล้ว ทำไม ไอ้เชี่ยมีสองตัว มีสองตัว โอ้โหดื่มก่อนเลย ดื่ม กระปี้กระเป๋าเฮ้ยเพิ่มให้กระปี้กระเป๋าจริงหรือเปล่าไม่รู้ หม้ออีกใบหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยนี่เปล่าเห็นแบบ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ไหนวะนี่ไงเจอแล้วหม้อโอ้เราต้องจุกตรงนู้นน่ะ มีตั้งกี่ตัวน่ะ2-3 ตัวเฮ้ยเราไม่ได้ใช้น้ำมนต์เหรอเมื่อกี้ เอ้าแล้วเราใช้ผ้าหยุด เราใช้ผ้าหยุด หนีจากตรงนี้ก็มาปะตรงนี้ไม่โดนวิ่งไล่นะ น่าจะเพราะว่าอยู่ใกล้ๆปะ และอันตรายเกิน เดี๋ยวเราหลบมุมก่อน รอให้ไอ้ขอบสีเหลืองเนี่ยหายไปจากจอก่อนแล้วจากนั้นเราก็จะเริ่มทำพิธีคราวนี้เราจะเจงจัง ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เลยแต่กุมมือไว้อยู่อ้าว เอ้ยเชี่ยแม่มันเกิดตรงนี้เลยเกินไปเปล่า เกินไปเปล่า โอ้โหโอ้โหกูโดนยับยับติด คือ กินไม่ได้กินได้แหละเกินไปเกินไป เกิดกลางไอ้นี่เลยเนี่ยเฝ้ามันเฝ้านะ เฝ้าเลยอ่ะ มาไหมมา เค แล้วก็ไปอยู่มุมนี้เพื่อเริ่มทำพิธีเคหายไปแล้วหายไปแล้วเดี๋ยวเริ่มทำพิธีกันเลยดีกว่า ของง่ายๆได้ปะ
ถ้าหอม
ง่ายกับผี ทำไมมันเกิดตรงนี้เลยวะเกิดกลางแท่นพิธีอะไรเนี่ย โอ้โหกูโดน มันเกินไปอ่ะมันเกิดกลางลานพิธีเลยอ่ะ และเหมือนจุดสปาวของผีคือจุดที่แบบผีมันกลับมาด้วยปะ เหมือนว่าแบบถ้าหาเราไม่เจอมันจะเดินกลับมาตรงเนี้ย แต่เผยใช้ยันนั่นไปจะกดตัว G มือไปโดนตัว F แย่มากอ้าวเปิดตรงนี้ไปแล้วเหรอ ยังไม่สุ่มนี่ นี่ไงเห็นไหม โดนเปลี่ยนโหมดได้ไหมเนี่ยมันยากเกินยากเกินไป กดอีกครั้งอีกครั้งยากเกินไปไหมอ่ะ นี่คือกะจะไม่ให้นี่เลยอ่ะกะจะไม่ให้ชนะเกมเลย นี่เจอแก แงน ไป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  โซนนี้มันน่าจะแบบเป็นโซนปลอดผีนะผ้ายันอะ กูเจออีกตัวหนึ่ง นี่หยุดให้หมด เฮ้ยมันหยุดแค่นี้กด E ยังไม่ทันเสร็จเลย หยุดแค่นี้นะ เกินไปเปล่า อันนี้คือเอาเข้าร้านยังเนี่ย เข้าแล้วใช่ไหม โอเคเข้าแล้ว คือแล้วเราจะ ไอ้นี่ยังไงอะ จะเอาออกมายังไงดี เล่นคลองที่ขนาดนี้ ใครจะจุกได้ ดู เดินตามกี่ตัว น้ำมนต์แล้วน้ำมนต์สองอันนั้นมันต่างกันยังไงอะ มาดิ เงนมา เอาแค่นี้ก็ได้อะเอ้ยกด ไม่ค่อยจะข้ามเท่าไหร่ ข้ามมาสิ อุ้ยแม่งฉลาดด้วยโอ้โหให้เพื่อนยืนดักเกินไปเกินไป my friend เก็บผ้ายัน อันนี้คือ หลุดจากพวกนั้นได้ยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย ก็เกินให้เพื่อนยืนดักให้เมื่อกี้เกิน ฉลาดจังวะ มา เนี่ยมีเสียงอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปห้องซ้ายแล้วกัน มีเสียงอยู่ข้างล่างแต่ห้องเนี้ยก็มีไง เนี่ย นี่ มาสิ แหวน ชเวต ตรงนี้มีที่แอบปะ แอบตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยว แหวกตรงนี้มาแล้วกัน ไม่มีที่แอบ ไม่มีที่จุกด้วย ถ้าโดนตามมานี่คือตายอย่างเดียวตุย ตุยเย่เลย เดินเลาะซ้ายไป เนี่ย ทำไมมันต้องเฝ้าไห่ด้วย ไม่เข้าใจ ฉลาดเกิน นี่ เอาตีอะไรคะพี่ ตีอะไรอะ โอ้โห ต้องล่อมันมาทางนี้ป่ะ เออไอ้เหี้ยติดอีกแล้วติดอะไรวะ ติดอะไรเนี่ย เอ้าเฮ้ย damage อะไรอะเมื่อกี้ รอดได้ไงว่าไม่รู้ เมื่อกี้คือ damage จากอะไรไม่รู้งงมาก
นี่แน่
เดี๋ยวเอา หีบนี่ไปวาง ต้องเจอกับอะไรอีกวะเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันเฝ้าตรงนี้อีกนะ ไม่เอาแล้วนะ เหนื่อย
โธธัมโมสังโฆข้าขอคืนชีวาสิ้นโศกาสู่เทวัน มอบให้ลงมนต์ยันต์กลับจากท่านสู่ภพใหม่ ข้าขอสุกาลัยพระเทพไตร
เชี่ยมาอีกแยะโอ้สวดไม่เคยจะจบ แม่งอันนี้เกินฉลาดเกิน เกินไปเปล่า ได้ map เดิมเหรอเนี่ย ไม่เป็น map ใหม่ โอเคเดี๋ยวเปิดให้หมดก่อน มีกล่องสุ่มตรงนี้ สุ่ม ได้ผ้ายันตรานะ แล้วก็ ผ้ายัน อยู่ไหนอะ ฮะ ไม่เจอผ้ายันแต่เจอตัวเฝ้าอีกแยะเอามาเวอร์เกิน มีตรงนี้ ตรงซ้ายเห็นปะ เจอผ้ายันแล้ว แต่คิดว่าผีเจอก่อน โอเค เอ้า เป็นแบบวันเวโอ้โห แล้วผียังอยู่ โอ้โห แล้วยืนขวางเนี่ย ยืนขวางไม่ให้ไป แล้วใครจะไปได้ ใครจะรอด ถามจริง ยืนขวางปิดหมดขนาดนี้ นี่เขาออกจากตัวเล็กตัวน้อย เฝ้าอีกแยะ ชอบเฝ้าของ เป็นผีเฝ้าสมบัติเนี่ย แงน เอาตั้งแต่เริ่มเลย ถามจริงกลัวพยันบ้างไหมเนี่ย ฮะ กลัวบ้างหรือเปล่าพยุงพยันน่ะ แอบดิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนออกมาได้ไง และนี่คืออีกตัวหนึ่งล่าอีกตัวหนึ่งมาได้ไง ฮะ เมื่อกี้เราจุกกับเพื่อนคุณอยู่แล้วคุณมาไล่ล่าเราได้ไงเนี่ย โกงและอันนี้ผีโกง กล่องไอเทมที่ไม่สามารถเปิดได้เหรอ เก็บก่อน บายทำไมได้แต่ผ้ายันนะอยากได้ยา อยากได้ยา ได้รับน้ำมนต์แล้วโอเค อยากให้โซนเนี้ยเป็นโซนที่แบบ ผีเข้ามาไม่ได้อะหรือว่าผีมันเกิดไม่ได้อะ เมื่อกี้มันคือผีเกิดกลางยันเลยมันเวอร์ไป เอาจริงมันเวอร์ไป เราทำพิธีอยู่ เนี่ยโอ้โห ยังจะเจออีกท้อว่ะ มา นี่มา เอาไหม จะเอาไหม ใครจะเหนื่อยก่อนกันมาใครจะเหนื่อย เหนื่อยปะล่ะ เหนื่อยแล้วอะ ไม่หลอกกูนี่หว่า มี skill หายตัวได้เหรอ เดินไป เนี่ยจริงๆแล้วยังอยู่ เครู้ไต่แล้วรู้ไต่ รู้ไต่แล้ว เพราะฉะนั้น อย่าจะต้องมีตรงนี้เห็นปะมีข้างล่างนั่นอีก เราก็จะแหวกขึ้นข้างบน แล้ว โถมันหายไปไหนหมดวะ โถมันหายไปไหนหมด เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบน จนมันหมดแล้วจนครบแล้วเนี่ย คงจะต้องลงไปข้างล่าง ให้ การันตี 100% มันเฝ้าหีบอยู่ มีเสียงกึกกึก เห็นปะ 100% มา ก็มาสิก็จุดเดิมอะ ทำไมอะ ใครจะเหนื่อยกว่ากันมามามา ชิวจัง พอมันมีที่จุกแล้วมันชิว ได้ผ้ายันอีกแล้ว เอาปะล่ะจุดเดิมไหมจุดเดิมไหมจุดเดิมปะจุดเดิมปะ เอาไหมเอาไหมไหมจุดเดิมจุดเดิมจุดเดิมมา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  มามามา โอ้โห เอาสิ เอาสิหัวจุ่มแล้วเนี่ย เอาดิ จุ่มเลย ใครจะเหนื่อยก็จ้องหน้ากันอย่างนี้แหละทั้งวันยังได้ ได้เอาดิว่าง เดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อน ว่างมาดิ ได้อย่างเงี้ยได้ เดี๋ยวกินน้ำรอนะ ต้องมีใครสักคนนึงแหละยอมแพ้มา อุ้ยพอดีมีคนทักแชทมาเดี๋ยวขอตอบแชทก่อน อันนี้คือบั๊กปะเนี่ย <laughs> ไหนเดินดิ เออ ขยับและมาทางนี้ อ่ะก็มาทางนี้มาสิ มาสิได้ทั้งวันอะ ต้องมีใครสักคนหนึ่งเบื่อ ต้องเป็นแกที่เบื่อ อ่ะก็ได้ก็ได้อ่ะ อ่ะ อ่ะขึ้นมาเหรออ่ะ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 อุ้ยตีอะไรตีอะไรอ่ะอ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ อ่ะอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ฉีก แล้วอีกถ้วยหนึ่งหายไปไหนนะ โอ้ยน้ำมนต์ก่อน อีกถ้วยหนึ่งหายไปไหนนะ นี่ไงด้านซ้ายได้ยินเสียงแล้วแสดงว่าถ้วยก็อยู่ด้านนี้ แต่เราต้องหาจุดจุก อยากได้ที่จุกแบบเมื่อกี้ ไม่เอาแอบอ่ะ เมื่อกี้ไม่อยากแอบแล้วอ่ะแอบแล้วมันกระชากออกมาได้อ่ะ ทั้งที่เราจู๊กับอีกตัวหนึ่งอยู่ โอ้โหเทียนมึงหนักกี่เล่มเนี่ยเดินเอ้า เดินติดเทียน หนักกี่โล นึกว่าเสาหลักกิโล เดี๋ยว เอ้ยเมื่อกี้อะไรอะเกิดอะไรขึ้นซ่อน นี่ไงเจอแล้ว ต้องใช้ผ้ายันอ้าวแล้วผ้ายันหายไปไหนอีกใบนึง แงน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  หาผ้ายันก่อน ผ้ายันหายไปไหนอีกอันนึงอะ นี่ไงผ้ายันเจอแล้ว เดี๋ยวไปห้องทางซ้ายเห็นขาเมื่อกี้ดีนะเราเห็นก่อนโชคดีมากที่เราเดินเลาะซ้ายมา เพราะฉะนั้นเราขากลับเราก็เลาะซ้ายเหมือนเดิม เดี๋ยวนะมันลงล่างลงล่างไปแล้ว ถ้าหูฟังไม่พังก่อน แล้วก็ขอร้องอย่าเกิดตรงนี้อีกนะ ตรงกลางแท่นเลยอ่ะไม่ไหว มาเริ่มทำพิธีดีกว่าของง่ายๆได้ไหม
โมสังโฆ ข้าขอนำคาถาช่วยนำพาดวงวิญญาณ ที่โสภา
เชี่ยเอ้ยมันมายังได้ยินเสียงกระกอกแกกๆอยู่เลย ฝั่งซ้าย แสดงว่าฝั่งซ้ายคือใกล้มาก
โทธโมสังโฆ ข้าขอคืนชีวาที่โสภาสู่เทวัง มอบให้ในดวงใจและส่งท่านสู่ภพใหม่ข้าขอสุราลัยและเข้าใจให้
อุ้ยผ่านแล้วผ่านสักทีน้ำตาจะไหลเล่นไปเกือบ13 นาทีสำหรับด่านนี้ ก็ต้องขอขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วย แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปถัดไป คิดดูก่อนว่าจะ ทำอันเนี้ยอีกตอนหนึ่งดีไหม หรือไม่ทำ แต่ในใจคือก็อยากทำเพราะว่ามันสนุกดี มันเป็นตัวละครที่น่ารักดี ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
You take the light with you and you go. You're not coming knocking on my door.